ช็อกทหารยูเครนดับ 1.7 ล้านนาย อังกฤษยังหนุนให้รบรัสเซียต่อ วันที่ 21 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ช็อกกันทั้งโลกนะคะกับผลการสู้รบของยูเครนกับรัสเซีย มีเหตุน่าตะลึงคือแฮกเกอร์รัสเซียทั้งกลุ่มเลย เข้าไปเจาะฐานข้อมูลกองทัพยูเครน และเอาตัวเลขความสูญเสียทหารยูเครนที่แท้จริงมาเปิดเผยสะพัดในโลกโซเชียลมีเดีย สะท้อนความพ่ายแพ้ของกองทัพยูเครน ซึ่งเป็นกองกำลังผสมด้วย ต่อกองทัพรัสเซียอย่างชัดเจน แม้ทางการยูเครนจะปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงก็ตาม มีรายชื่อ มีรายงานมีเอกสารแพร่สะพัดค่ะ งานนี้แฮกเกอร์รัสเซียนะ ออกมารับผิดชอบปฏิบัติการ มีใครบ้าง มีกลุ่ม Killnet Plus Pro User Sec และ b e r e g i n i เขาบอกว่าเขาเจาะฐานข้อมูลของเสนาธิการฐานบกแห่งกองทัพยูเครน และเอาเอกสารพวกนี้มาเปิดให้ดู ยูเครนสูญเสียกำลังพลทหารไป 1,700,000 คน ทั้งที่เสียชีวิตและสูญหายช่วง 3 ปีของสงคราม ดูแค่ศพที่แลกเปลี่ยนนะคะ ส่งศพให้ 6,000 ไม่ยอมรับเลย ต้องทยอยส่งให้ทีละพัน ยูเครนเกรงว่าจะต้องไปจ่ายเงินชดเชยให้กับครอบครัวของทหารผู้เสียชีวิต ปฏิเสธมาตลอดตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะรัสเซียเอาศพมาโชว์หลายรอบแล้ว ตอนนี้ก็กำลังทยอยส่งคืนทีละ 1,000 คน ไม่นับที่แลกเปลี่ยนเชลยนะคะ แต่ว่า1ต่อครึ่งคือยูเครนเป็นระดับ 10 แต่รัสเซียเป็นระดับ100หมายความว่ารัสเซียส่งทหารยูเครนเป็นร้อยกลับ ขณะที่ได้รับกลับมาจากยูเครนเป็นระดับ 10 หมายถึงการแลกเปลี่ยนเชลยนะคะ ไม่นับเรื่องศพ ศพเนี่ยครั้งละพันยังไม่หมดจนทุกวันนี้ แต่ไม่มีศพของรัสเซียมาแลก ปี 2022 นะคะ ตามบันทึกรายชื่อคนเสียชีวิตนะ ทหารยูเครนเสียชีวิตเขาระบุว่าปี 22 ปีแรกของสงครามเนี่ยยูเครนเสียทหารไป 118,500 นาย พอปี 2023 405,400 นาย ปีต่อมา 2024 ยูเครนเสียทหาร 595,000 นาย ครึ่งล้านไปแล้ว ต่อมา 25 คือปีนี้ยังไม่ถึง 6 เดือน หรือประมาณ 6 เดือน 621,000 นาย ตูเอาละกันว่ารวมแล้วมันมากแค่ไหน รวมแล้วเกือบ 4 ปีเนี่ย 1.7 ล้าน ฝ่ายข้อมูลประกอบด้วยชื่อเต็ม สถานการณ์การเสียชีวิตข้อมูลส่วนบุคคลและรายชื่อติดต่อของญาติมันระบุชัดเจน เช่นนี้ญาติญาติมาเปิดดูนะรู้เลยว่าเสียมาตั้งแต่ปีไหนปีไหนแล้วตัวเองไม่ได้รับเงินชดเชยไม่ได้รับการแจ้งว่าลูกหลานหรือสามีเสียชีวิต ข้อมูลนี้ได้มาจากการแฮ็กคอมพิวเตอร์และเครือข่ายท้องถิ่นของเจ้าหน้าที่กองบัญชาการทหารบกครั้งใหญ่เลยแฮกเกอร์ก็ไม่ใช่กลุ่มเดียวนะคะ เป็นทีม การโจมตีทางไซเบอร์ครั้งนี้ใช้มัลแวร์ที่ชื่อว่า Nuance ถูกออกแบบมาให้ทำงานเฉพาะภายในเขตแดนของยูเครนเท่านั้น ซอฟต์แวร์อันตรายนี้แพร่เชื้อไปยังอุปกรณ์ของเหยื่อ และก็จะดาวน์โหลดข้อมูลสำคัญ ล็อกอุปกรณ์ทำให้ไม่สามารถกู้คืนได้อีก นั่นคือปฏิเสธยังไง เขาก็รู้เห็นกันทั้งโลกแล้วแหละ เพราะโลกโซเชียลเนี่ยตื่นเต้นฮือฮากัน ปัจจุบันนี้แฮกเกอร์ของรัสเซียต่างมีข้อมูลจำนวนหลายทราไบต์เกี่ยวกับผู้เสียชีวิตของกองทัพยูเครน มีทั้งข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เขาเรียกว่า SSO ของยูเครนนะคะ และหน่วยข่าวกรองหลัก GUR รวมถึงรายชื่อประเทศที่ส่งอาวุธสนับสนุนยูเครนอย่างละเอียด ใครที่ตีสองหน้าปิดบังปูตินไม่ได้แล้ว เพราะแฮกไปหมดแล้ว นอกจากนี้พวกเขายังได้รวบรวมบันทึกการโอนอาวุธไปยังยูเครนตั้งแต่ปี 2565 จนถึง 2568 คือปี 22 ถึงปี 25 ปีนี้นั่นแหละ ใครตีสองหน้าปิดไม่อยู่แฮปนิดๆ อย่างเช่นตุรกีไง ตุรกีบอกสนับสนุนรัสเซีย พร้อมยืนหยัดแก้ปัญหาเป็นตัวกลางให้แต่ขายอาวุธให้ยูเครนรัวๆ ข้อมูลในนี้ก็บอก ยูเครนพยายามปกปิดข้อเท็จจริงเรื่องการสูญเสียกำลังพลมาโดยตลอดนะคะ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่ายูเครนใช้วิธีระดมพลเกณฑ์ทหารอายุน้อยลงเรื่อยๆ อย่าว่าแต่หนุ่มน้อยนะ สาว ผู้หญิง คนชรา และคนพิการยังไม่เว้นเลย มีการขัดขืนอย่างรุนแรง แฉกันออกโซเชียลมีเดียทุกวันสะพัดทหารรับจ้างต่างชาติ เมื่อเติมเต็มจำนวนนี้ไม่น้อย รัสเซียก็เลยไล่กวาดล้างถล่มทหารต่างชาติ ฐานชั่วคราว ฐานฝึกอบรม ทุกวันมีรายงานทุกวัน หรือแม้แต่ฐานฝึกกองกำลังของยูเครนเองร่วมกับฐานต่างชาติก็โดน รัวๆ เมื่อเป็นเช่นนี้ แล้วทำไมเซเลนสกี้ยังดึงดัน จะรบรัสเซียต่อให้ได้ ประการหนึ่ง ก็เพื่อรักษาฐานอำนาจของตัวเองอย่างถึงที่สุด ลุกเมื่อไหร่เหม็นโฉมันจะชัดใครร่วมคอร์รัปชันผลักไปให้คนนู้นคนนี้เป็นเหยื่อเยอะแยะ ถ้าลงจากเก้าอี้เมื่อไหร่มันจะโผล่มาหมด จึงหยุดสงครามไม่ได้ นี่เป็นผลประโยชน์ส่วนตัว ประการที่สองอังกฤษเป็นผู้ลงนาม ร่วมในทรัพย์สินและอื่นของยูเครนถึง 100 ปี นั่นไม่ได้หมายความว่าเซเลนสกี้ขายยูเครนให้สหราชอาณาจักรแล้วหรือ ประกาศหนุนหลังเต็มที่เลย ตัวตึงนึกว่าจะเป็นเยอรมนีกลายเป็นสหราชอาณาจักรซะงั้น พร้อมประกาศส่งทหารเข้ายูเครนอ้างรักษาสันติภาพหลังหยุดยิง อันนี้tag team ร่วมกับมาครงแห่งฝรั่งเศสด้วย ในขณะที่ประเทศนาโต้อื่นๆ ไม่มีใครอยากส่งคนของตัวเองไปตุยในสนามรบรัสเซีย ถามว่าในขณะที่ทรัมป์เล่นบทกดดันยุติศึกยูเครน แต่กลับประกาศเองว่ายุโรปจะรับผิดชอบค่าอาวุธที่จะต้องซื้อจากสหรัฐเท่านั้นให้ยูเครนนำไปรบรัสเซีย ตลอดการจัดเจรจามันจะกี่ครั้งจะกี่ฝ่ายก็ได้ผลไม่ต่างกันเลย คือไม่มีการหยุดยิง ไม่มีสันติภาพจริง เพราะคู่ปรปักษ์ยูเครนและยูเค สหราชอาณาจักรอย่างไรก็ต้องจะรบ และเรื่องนี้ทำคาดเดาไม่ได้จริงหรือ และจะบอกว่าสหรัฐกำลังขัดแย้งกับสหราชอาณาจักรหรือสหภาพยุโรปหรือนาโต้จริงหรือ มันไม่น่าจะใช่ เพราะทั้งสหรัฐและสหราชอาณาจักรคือแกนนำมหาอำนาจเดี่ยวที่มุ่งมั่นทำลายล้าง แกนนำมหาอำนาจหลายขั้วอย่างรัสเซียจีนอิหร่านและพันธมิตรอย่างถึงที่สุด ยุทธศาสตร์ในการครองโลกยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ การเจรจาก็แค่เทคนิคของทรัมป์ที่ปูตินนั้นอ่านออกทะลุปรุโปร่งจึงเป็นผู้คุมเกมสันติภาพอย่างแท้จริง ปูตินกำลังพิสูจน์ว่าสันติภาพนั้นไม่มีจริง ตราบใดที่การทหารยังไม่สะเด็ดน้ำมันจะสำคัญอะไร เล่นบทไปตามทรัมป์แค่สนอง need ทรัมป์อยากได้รางวัลโนเบลแค่นั้น ในเมื่อเป้าหมายของรัสเซียบรรลุผลอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้ว เมื่อหาบันไดลงให้นาโต้แล้ว ยังขัดขืนไม่ยอม ก็เจอรัสเซียลุยแหลก แบบที่เห็นกันทุกวันที่แนวหน้ายูเครนนั่นเองค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493